ดิวใช่เปล่า
เออเดี๋ยวกูจัดการให้นะเอาเอาตาม
เวลาหมด
ไม่เป็นไร
เอาเวลาหมดแล้วเหรอ
กระดิ่งกระดิ่งแมวร้อย
เรียกต้องรอหมอปะ
จะได้เพิ่มก็คือ
ต้อง
พยายามขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สัส
ก็กูตกูเคยพยายามแค่รีเดียวละกูเอาของให้คนอื่นหมดเลยใครแก๊งเราเข้ามากูเอาให้หมดเลย
เฮียกูไปทำงานวนแม่งเฮียสิบนาทีอ่ะกูไปไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปทำงานวนเกือบเสร็จแล้วล่ะ
ราคามันไม่ขึ้นแล้วเอาตรงพันสองคนแม่งกดกันแล้วตอนเนี้ย
เออใช่
ไปต่อเลยต่อเลยต่อเลยเลือกเลยน้อง
เออด้วย
มึงบอกดิเดี๋ยวเอาดูอยู่ไปกระทืบคนหนึ่ง
เดี๋ยววะดินใหญ่
ว่างไหม
เนี่ยจุดนี้โชยเดี๋ยวจุดนี้สามคนเนี่ยโชยเดี๋ยวเนี่ยจุดใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยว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 
ลั่นดิพี่เรื่องลั่นนะลั่นนะ
ลั่นดีลั่นดีหายละหายละ
ใครว่างไหม
นู่นน่ะจุดจุดขวาเห็นปะ
อยู่อ่ะ
ตรงร้านเสื้อผ้ามันจุดมัน
หายไปละ
อะไรหรอโอ้ยอยู่คนละที่เลย อยู่นี่อยู่ฮัตตอน
เฟี้ยวครับชีโค้ดโคตรเฟี้ยวชีโค้ดโคตรสุดครับ
เสร็จแล้วดิ
อีกจุดหนึ่งมีอีกจุดหนึ่งตรงไว้ขวามือ
ไม่ใช่พี่อยู่ย่า
เป็นไงบ้าง
หมัดที่นี่เหมือนจะเบาด้วยแต่กูว่าแรง
แรง
โดนเรื่อยๆอะ
แล้วแล้วปั๊มยายามันขึ้นกระจึงนึงอ่ะ
พี่โทนี่อยู่ย่า
รู้สึกว่าที่นี่ เอ ดี แบบว่าปั๊มแล้วเหมือนแบบเราสไลด์ใช่ปะ
ตรงไหนนะ
มันจะ cancel ด้วยนะเว้ย
ใช่หรอ
ตรงไหนตรงไหน
ใช่ใช่เหมือนเมื่อวานกูลองชุบแล้วแล้วสไลด์ก็ cancel เลย
มึงใช้ เอ ดี ด้วยเหรอ
เขาแจกไว้ไง
กูยังไม่ได้แจกเลยนะสวัสดิการ
แจกเขาแม่งงั้นก็แจกให้ เอ ดี แบบเผื่อไว้ตอนฟาร์มแล้วแบบไอ้เหี้ยที่แบบเก็บน้ำผึ้งตอนแรกแบบมันชอบขับชนมันตาย
เออเออใช่
หมอมันนาน
หกร้อยนะพี่โรนี่อย่าลืมนะชุดหนึ่งนะขอนะ
มึงรู้ไหมวันแรกที่กูมาที่คนทำน้ำผึ้งแบบเวอร์ๆอ่ะกูรอหมอยี่สิบนาทีอ่ะสัตว์ตรงนั้นอ่ะ
เอารถมาคืนด้วยนะไม่ใช่ขับแล้วไปเลย
แจกไว้เถอะทางนั้นนะ
ไม่มีกลับนะ
แล้วคิดดูนะดีนะหมอยังชุบที่นู่นไม่ที่นี่อ่ะยังดีอยู่แบบชุบ
เออดีไม่ต้องเอากลับโรงพยาบาล
ถ้ากลับโรงพยาบาลกูว่ายาวอ่ะ
เฮ้ยทรายมันยังไม่มีไอ้นี่ปะทำไม
ไม่หายเลยข้างหน้าเห็นอยู่เลย
อ่าถูกต้อง
ใช่
เพื่อนเราถ่วงเวลาไว้อยู่
ใช่ใช่ถูกปะ
แต่รถน้ำมันเราหมด
ครับพี่
โอ้โห
โอ้โหอ๋อที่ช้าคือรถ
ตั้งใจขับช้าพี่เจ้าสวัสดีครับ
ว่าชะลอถอยวะจอดไหมวิ่งหน้าไวกว่า
คู่ละหกร้อย
มาพี่มาพี่มาพี่มา
เธอล่ำเธอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่รับส่งครับเอาไปส่งครับ
คอแมวนะปอกคอแมวก็มีพร้อมนะครับ
เดี๋ยวจังหวะที่สีเทากับสีม่วงสีส้มต่อยกันตายหมดเราลงไปเก็บ
ร้อยอันตกเท่าไหร่สามห้าร้อยอันสามแสนห้า
ใช่
เอามาเดียวมาใส่นี่
ฮะ
พี่โรนี่พี่ขับไปเบิกไหนเนี่ย
เจอนี่กระลาล่ามึงก็ได้ปลดปลดหนี้ไปเลยในตัวเอาไปเลยที่เหลือเอาเงินให้กูด้วย
เออนั่นสิ
พี่ไม่ขึ้นไปข้างบนนะพี่ลงไปข้างล่างเลย
น้องไหมไม่ใช่เนาะใช่เหรอแก๊งเราเหรอสุดไม่ใช่สูตรไม่มีปลอกแขน
ไม่ได้ เงินดิไอ้สัตว์นี่
แก๊งเราไม่ได้เล่นแล้วแก๊งเราแยกไปฟาร์มเราพี่จะไม่ได้เล่นนี้หรอก
อีกร้อยอันอันละสี่พัน
อันนี้สี่พันไปขายใคร
ไปห้องค้าบ้างครับ
วาลินันมีคนกดซับ
ฮัลโหลครับพี่
เอาไปขาย
สามพันได้ไหมสามพัน
กูว่าได้ค่าเหนื่อยในการเอาไปขายไง
สามพันได้ไหม
ไปไปขายสามพันห้าเหอะอีโคอ่ะ
ไอ้พี่เข้าใจว่าว่ามันมันเกลียดไปขาย
อ่าถ้าขี้เกียจคือสามพันรับเลย
เออผมทำหน้าที่ในการรับขายให้ ก็เป็นพ่อค้าหน้างานก็เออไปรับของแทนแทนที่แทน แต่เรื่องขายผมจัดการขายที่หลัง
เอาไอ้ส่วนต่างเอามาให้กูด้วยนะ
อะไรอ่ะส่วนต่างอะไรอ่ะ
อ้าวไม่เกี่ยวที่พี่ตกลงขายไปแล้ว
ไม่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 คือส่วนต่างอ่ะกูค้างกับมึงไปประมาณสองแสนห้าถูกปะ
เออ
แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดกูขายให้มึงสามพัน มันก็มันจะได้ประมาณสามร้อยเคถูกไหม
ผมว่าผมได้
ก็มีส่วนต่างก็คือส่วนต่างของกูประมาณห้าห้าสิบเคเอาให้กูโอเคปะ
อ่าเคดิว
อย่าตีกันอย่าตีกัน
แต่ว่าถ้าเกิดกูขายขายให้มึงในราคาเรทนี้กูกูว่าแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ได้ดิมึงได้ตังค์
เรื่องผมไม่เต็มอ่ะไอ้เหี้ย
สัตว์
ทำไมอ่ะ
โอ้โหกูขายถ้าขายกูไปขายตลาดให้มึงดีกว่าไหม
อ่ะแต่มึงไม่มีเวลาไปขายตลาดถูกต้องไหมล่ะ
มีเหลือเพื่อนเลยแหละเพื่อน
โลกมันก็ไม่มีถูกต้องไหมเพื่อน
อะไรนะ
อ่าอย่างงี้จบจบดิวเลยดิวดิวจบจบไปเลยแบบว่าจะได้ไม่มีข้อกล่าวหา ก็กระดิ่งแมวร้อยอันมึงเอาไปคู่หนึ่งเซ็ตหนึ่ง จบ
นี่คือเท่าไหร่
คุณโรงพยาบาลพี่รถรถบัส
ร้อยร้อยไง
อ๋อโอเค
เอาไปส่งแก๊งไม่ใช่อะไรหรอก
ก็ร้อยร้อย
ไอ้วอวอไม่เห็นรายชื่อแก้ยังไงอะทำยังไงอะ
ตัวเคร้องตัวเคตัวเคตัวเคนี่มันจะ
ใช่ไหม
นี่
อ๋อโอเคครับ
ดิวใช่ป่ะ
เออเดี๋ยวกูจัดการให้นะเอาเอา
เวลาหมด
ไม่เป็นไร
เอาเวลาหมดแล้วเหรอ
กระดิ่งกระดิ่งแมวร้อย
เรียกต้องรอหมอปะ
จะได้เพิ่มก็คือ ฟ้าแดงคู่หนึ่ง
ใช้ชุดละร้อยอ่ะ
สิบสี่นาทีเลยนะเว้ย
ตี
ก็เวลาประมาณหกนาทีหมด
อยากได้ประมาณสักห้าร้อยกูจะได้ส่งแก๊งไปด้วยในตัวเนี้ย ที่เหลือกูจะได้ฟาร์มแบบเงินอย่างเดียว
อุ้มไปโรงพยาบาลอะไรก็ได้พี่
มาอย่างพี่
หมอรถเราอ่ะ
พี่เผาอะไรไก่แท้
ไม่ไหว เขาต้องฉีดยาโรงพยาบาล
แป๊บดี้มันขับผิดทาง
อ๋อหมออยู่นี่วะ
มีคนตัดราคากูว่ะสัตว์
ไม่เลยครับหมอ
อยากอยากทิ่มอยู่เลยสัตว์
เดี๋ยวเอาเขาไปกองรวมกันไว้นะ
ได้ครับ
มันอิ่มหนึ่งไม่ใช่เหรอมันลดไปขนาดนั้นแล้วอะ
ไม่เว้ย
มีที่จบแคปด้วยเหรอ
มันไม่ได้อะราคา
เขาเอาเข้าแล้วเหรอ
ไม่มีใครเอา
แป๊บนึงนะครับคุณหมอ
ต่อให้มันแต่งเต็มก็ไม่มีใครเอาอยู่ดีเลยเราเราสู้ขายในราคาที่ว่ามันออกไปมันไม่ออกไปมันเป็นราคาเขาดีกว่า
แปดสิบโลเหรอ
เข้าแล้วเหรอ
ร้อยเคแล้วดิ
กูตั้งไปเจ็ดร้อยไอ้สัตว์มีคนตัดราคากูหกร้อยห้าสิบ
พี่เรื่องรู้ที่จบแคปยังอ่ะ
ตบตบกระบาลแยกเลยไอ้สัตว์แม่ง
รู้ที่จบแคปยัง
ตัดราคากู
ยังเลย
เขาบอกว่าเข้าแล้วมันเข้าแล้วเหรอ
ยาหมดพี่เรื่องยาหมด
ยาวหมดแล้ว
ที่จบแคป
หมดด้วย
แคปเข้าแล้วเหรอพี่ผมมีถังนะ
เห็นเขาบอกว่าจุดลง
เข้าแล้วนะแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนอ่ะเห็นที่อัปเดตอ่ะ
พอป่าวะ
มีใครมีน้ำมัน
เก้าสิบไม่รู้พอป่าวะ
เฮ้ยทำไมพี่ได้ยี่สิบ
ได้ได้อยู่พี่เต็มทำไมเติมนิดเดียวมันขึ้นเกือบเต็มถังเลยวะ
มันเติมน้ำมันเต็มถังร้อยเดียวเองที่เนี่ย
ไม่กูใช้ถังแบบไม่ลดอ่ะกูมีถังแบบแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบอ่ะแต่กูเติมให้พี่เลี้ยงได้เกือบเต็มเนี่ยแล้วก็ยังเหลือถังเท่าเดิมด้วย
มันบั๊กปะ
น่าจะบักโอ้ยคอมกูจะระเบิด
โอ้ยเหี้ยโคตรหน่วงไอสัตว์ตรงเนี้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กูก็กูก็พอกันพอกันกูก็พอกันเลย
สิบ เอฟ พี เอส เมื่อกี้
แม่งอย่างสนุกไอ้บอก
รออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็รู้สึกว่าอย่างมันเฮ้ยทำไมพี่ได้ไอ้นี่เองวะตะกร้าแค่ยี่สิบเองวะถูกป่าวะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
มันโพสอง
จะเอาสักเท่าไหร่ล่ะ
เออจะเอาสักร้อยถึงไหมล่ะแบบเป็นกาช้า
คิดว่ากาวมันโพได้ไง
ได้บูปินบูไม้
กาวโพไม่ได้
ราคาแม่งก็
จะโพเขาเป็นอะไรอีกอะกาวอ่ะ
พันห้าอย่าเพิ่ง
ตาเทคเป็นขวด
เก็บไว้ซดเหรอ
ที่ให้
เอาเอาไว้ดมเหรอหรือว่า
จะมีคนเอา
อุ้ยราคาขึ้นเฮ้ยราคาขึ้นใส่ดี
จะขายให้เราฟาร์มได้วันละห้าแสนก็ได้แล้ว
เขาประกาศยังไงวะพี่เลี้ยงว่าแคปเข้าอ่ะ
อัปเดตห้องอัปเดตอ่ะ
งั้นเราลองหาอยู่
ไอ้ตรงอัปเดตอะ
บอกว่าแก้ไขสาลาย เพิ่มระบบแยกมิติ มีเหรอวะไม่มีเลยเพื่อน
ตอนแรกมันมีนะ
มันมีรีหกโมงป่ะเนี่ย
ว่าเขายังไม่เอาเข้า
ห้องพูดคุยปะมันมีอยู่ในห้องพูดคุยถ้างั้นอะถ้าไม่มี ต้องเลื่อนขึ้นไปเรื่อย
เออแล้วไอ้คือจุดแคปนี่เราต้องหาเองถูกปะ
กูก็ไม่รู้อ่ะน่าต้องหาเองนะ
ไม่มีป่ะ